Save ก่อนนะคะยังไม่หมดนะทุกคน เราต้องมากระโดดเหยียบขี้อีกแล้วนะคะขออภัยที่ไม่สุภาพนะคะโอเคบึ๊บอ้า โอ้ยตกน้ำอุจจาระโอ้โหตัวแตกเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองและวันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่าหนีซานตาคลอสนั่นเองนะคะเป็น map obby นั่นเองทุกคนใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสแล้วนะหรือว่าใกล้เทศกาลวันปีใหม่แน่นอนนะคะก็จะมีซานตาคลอสออกมาให้ของขวัญแก่ทุกคนแต่ว่าใน map นี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเรามาอ่านคำอธิบายกันเลยดีกว่าเขาบอกว่าซานตาคลอสบ้าไปแล้วนะคะซานตาคลอสขังเราไว้ในโรงฝึกของซานต้าและคุณต้องหนี obby ที่ท้าทายออกมาให้ได้ประมาณนั้นนะนี่เลยก็ประมาณว่าเราเนี่ยถูกซานต้านะคะขังไว้ในบ้านของซานตาคลอสนั่นแหละค่ะแล้วเราก็ต้องทำการหนีออกมาให้ได้ในวันคริสต์มาสนั่นเองโว้ โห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 ซานตาคลอสทำไมดูใจร้ายจังอะเอาแหละเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่ากับหนีซานตาคลอสนั่นเองนะคะไปเล่นกันเลยแม่หิมะตกโอ้โหให้ตายเถอะเมื่อไหร่เมืองไทยจะหิมะตกแบบนี้บ้างเนี่ยแค่คิดก็หนาวแล้วนะคะดูสิหิมะตกโปรยปลายต้นไม้สวยงาม ว่าแต่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อใช่เราอยู่ที่บ้านของซานต้านี่นะโว้มี snowman ด้วยอ่ะโฮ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 หวัดดีนี่เธอมาที่บ้านของฉันแล้วเหรอไอ้เจ้าเด็กน้อยฮะซานต้าเสียงซานต้านี่แม่นแล้วฉันเองอ๋อไม่ใช่โอ้โอ้ขอโทษทีคือว่าฉันเป็นซานต้าแหละแต่ว่าติดสำเนียงอีสานไปหน่อยแล้วซานต้ามันนั่งอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะทุกคนฮะดูสิคะอ้าวมีเพื่อนเราเข้ามาหลายคนเลยนะกำลังทำอะไรกันเดี๋ยวนะโอ้โหคนนี้คือแบบตัวดำทั้งตัวเลยนะคะไปทำอะไรมาเนี่ยตกบ่อน้ำมันปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คือประตูนี่ แต่ว่า เราไม่สามารถออกไปได้นะคะเพราะว่ามันมีเลเซอร์อยู่โอ้ my god เดี๋ยวนะ นี่ไงทุกคนมันเหมือนกับว่ามีปุ่มอะไร ปุ่มอะไรกดไป อ๋อนี่ไงปุ่มนี้เข้าประตูนี้ไปเลยนะคะ หมดแดดแล้วไงต่อเหมือนกับว่าในห้องนี้เป็นห้องเก็บของแล้วเราก็มาเจอกับอะไรมันบอกว่าเป็น Magic Box นะคะมันชื่อว่า Magic Box นั่นเองเราต้องทำการนำ Magic Box เนี่ยเข้าไปใส่ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะบึ๊บอ้าวเดี๋ยวนะโอเคเรียบร้อยว้าเลเซอร์หายไปแล้วมหัศจรรย์อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะยังไม่จบแค่นั้นทุกคนเดี๋ยวเหมือนกับว่าเราต้องกระโดดข้ามน้ำสีเขียวนี้นะคะ ไปรอดแล้วก็จะมีของขวัญตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยว้ายโดนอะไรเนี่ยเอ้ยโดนตอนไหนทำไมต้องโดนตายเฉยเลยนะคะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการเริ่มใหม่นะคะ เห็นแบบนี้ก็ไม่ง่ายนะต่อไปเราต้องไปห้องไหนเนี่ยเฮ้ย ห้องนี้เหรอโอเคห้องนี้นะคะ จะบอกว่าไอ้ตรงดาวเนี่ยคือจุด save นะทุกคนเอาแหละไปกันต่อรถแล้วก็มากระโดดลงบนกล่องนะคะ แสดงว่าในกล่องน้ำตาลเนี่ยมันต้องเป็นกล่องของขวัญแน่เลยเหมือนกับว่าจะแพ็คกล่องเนี่ยไปส่งให้กับเด็กๆตามบ้านนั่นเองแล้วเราก็มาเจอเข้ากับโอ้โหนี่มัน item พิเศษเลยนะเนี่ยกี่บาทอะอยากรู้50 Robux ถือว่าราคาพอใช้ได้นะไม่แพงมากไปกันต่อรถแล้วก็มา save เลยนะคะโอ้โหเอาเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนโอ้โหเพื่อนลาก่อยเดี๋ยวนะนี่คืออะไรเนี่ยเราต้องดูใช่ไหมว่าเราข้ามไหนได้ จะดูยังไงเฮ้ยมันดูได้เหรอ เหมือนเฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนกับว่ามันดูได้อยู่นะเอาสีแดงแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยถูกด้วยเดี๋ยวนะต่อไปสีอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นอมยิ้มนะเป็นจุ๊บจุ๊บอันนี้ไม่น่าใช่อันกลาง อันกลางเดี๋ยวนะอันกลางก็ไม่น่าใช่อันนี้แล้วกัน อันนี้อันนี้แหละสีเหลืองอ่ะโถถูกเอ้ยจ้าวู้ผ่านมาได้อย่างโดยดีเอาละค่ะไปกันต่อเลย What that นี่คืออะไรไปกันต่ออีกโอเคแล้วก็ save เลยนะคะตอนนี้เรามาอยู่ในห้องเก็บของนะคะแบบว่าเป็นการเก็บของขวัญหุ้ยเนี่ยนะอันนี้มันสามารถโอ้โหเนี่ยอีกนิดเดียวเราก็จะสามารถออกไปข้างนอกได้แล้วนะเพียงแต่ว่าประตูเนี้ยมันแบบว่าเปิดไม่สุดอะเราเลยไม่สามารถเดินออกไปได้โอ้ my god เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมากระโดดขึ้นตรงนี้นะคะอึ๊บโอเคเย้ ไปเลยนะพวกนั่นแหละไปต่อเรื่อยๆโอเคเย้อันนี้อะไรเนี่ยเข้าช่องเอแล้วนะคะทุกคน ช่องแอร์เป็นอะไรที่คู่ควรกับ obby มากเลยโอเคแล้วเราก็ warp มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ save ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเลเซอร์ตารางหมากรุกนะคะ นี่มีทุกด่านของ obby เป็นอะไรที่เราถนัดมากเย้ รอดมาได้แล้ว อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ประตูล็อกนะคะเราไม่สามารถออกไปได้เพราะว่าประตูมันล็อกแต่ว่ามันมีลูกศรบอกนะทุกคนว่าให้เราเนี่ยเข้าไปในช่องแอร์นะคะ เข้าไปในช่องแอร์แล้วโอเค ไปเลยปุ๊บยังไงโอเคโผล่มาแล้วนะคะแล้วก็ save รอดต่อไปนะก็จะเป็น candy นะ candy รูปไม้เท้าเราต้องกระโดดข้ามไปแบบนี้เย้เย้เย้ จะดีใจอะไร <laughs> ดีใจที่กระโดดข้ามได้นะคะแล้วเราก็ไปกันต่อโลดโอ้โหเดี๋ยวนะ อันนี้คือแบบเป็นการเดินลงบันไดนะคะไปโลดไปโลดโอเคปุ๊บอุ้ย อะไรอ่ะโอ้โห นี่มันบ่ออุจจาระนี่โอ้ my god ทุกคนที่เห็นอยู่ด้านล่างนั้นคือบ่ออุจจาระนะคะนี่เราต้องมาหนีซานตาคลอสในบ่ออุจจาระเหรอโอ้เราต้องโอ้ทุกคนเพื่อนเราไปแล้วโอ้เพื่อนตกเลยเราต้องกระโดดเหยียบเหยียบขี้นั่น <laughs> เฮ้ยอุ้ยโอเคได้แล้วโอเค save ก่อนนะคะยังไม่หมดนะทุกคนเราต้องมากระโดดเหยียบขี้อีกแล้วนะคะขออภัยที่ไม่สุภาพนะคะโอเคบึ๊บอ้า โอ้ยตกน้ำอุจจาระโอ้โหตัวแตกเลยช่างเป็นน้ำอุจจาระที่อันตรายมากเลยนะคะ โอเคก็โดดใหม่นะแบบนี้อึ๊บโอเค เย้โอเค รอดเปล่ารอดรอดดีรอดโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคน คือแบบว่าระยะทางช่างยาวไกลเหลือเกินอ่ะ ฮึบโอเค นั่นแหละโอ้โหรอดมาได้ เหม็นหึ่งเลยนะทุกคนพี่นิวว่าเราเรียกออกไปกันดีกว่าโอเคค่ะตอนนี้เราก็โผล่ขึ้นแล้วนะคะโผล่ขึ้นมาที่ด้านบนเมื่อกี้เราอยู่ในท่ออุจจาระเป็นอะไรที่เหม็นมากอุ้ยอะไรเนี่ยอันนี้คือกาแฟนะไม่กาแฟก็ช็อกโกแลตนะทุกคนไม่ใช่อุจจาระนะเห็นสีเหมือนกันนี่คือไม่ใช่นะคะโอเคไปกันต่อเลยเย้เรียบร้อยแล้วเราก็ออกประตูไปเลยนะคะวุบแบบนี้แล้วก็ save เย้ อันนี้คืออะไรอุ้ยโอ้ตกใจหมดเลยนี่มันซานตาคลอสนี่โอ้ยมาตัวเบลเลยเนี่ยเดี๋ยวนะหลังคาคือแบบทะลุเลยนะคะซานตาคลอสกลายเป็นตัวยักษ์ไปแล้วนะทุกคนเอาเฮ้ย เอา เดี๋ยว ทุกคนนี่เรามาอยู่ในปากของซานตาคลอสเฉยเลยนะคะอยู่ดีๆเราก็มาอยู่ในปากซานตาคลอสอ่ะโอเคทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะปึ๊บปึ๊บแบบนี้โอ้เดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อนนี่คือส่วนไหนเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยน่าจะเป็นส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงคอหอย <laughs> คอหอยของซานตาคลอสนะคะเราต้องกระโดดโอ๊ยพ้นอยู่พ้นไหมฮึบเอ้ยนั่นแหละมันห่างกันเหลือเกินเอ้ยโอ้ จนได้โดนจนได้หัวโล้นทีเดียวฮึบ เราต้องพยายามฮึบเอ้ยจะไปเฮ้ยฮึบเอ้ยนั่นแหละได้แล้วทุกคนเย้เอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะหลังจากที่เรากระโดดข้ามมาได้แล้วอย่างยากเย็น save ก่อนนะคะอันนี้เรามาอยู่ช่วงกระเพาะอาหารของซานต้าแล้วนะคะใครจะไปคิดว่าชีวิตนี้จะโดนซานตาคลอสกินเข้ามานะโอ้โหซานตาคลอสกินคนคิดดูอ่ะปึ๊บโอเคเย้ไปกันต่อโรดเนี่ยแล้วก็ save เลยนะคะ แล้วไปไหนต่อโอเคตอนนี้เราต้องไต่กระดูกของซานตาคลอสขึ้นไปนะคะซึ่งเป็นกระดูกช่วงสันหลังนี่แหละใช่ไหมคิดว่าใช่นะคะคือแบบว่ามันสูงมากอะตอนนี้เราใกล้ไต่ถึงแล้วนะทุกคนถึงแล้วเย้ก็เข้าไปเลยนะคะแล้วก็ save แบบนี้ต่อไปเป็นสะพานมรณะอีกแล้วโอ้โห เอ้ยอันนี้ปะเอ้าไม่ใช่ ดูผิดนะคะและเรามาคนเดียวด้วยไม่มีใครนำทางเดี๋ยวนะสีฟ้าไม่ใช่โอ้ยจะบอกว่าอันนี้ ขี้โกงไม่ได้นะคะ สีม่วงสีม่วง สีม่วงถูกต่อไปสีอะไรอ่ะ อันนี้มันขี้โกงไม่ได้ทุกคน โอ้ยงานยากแล้วเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองถูกด้วยมาถูกเฉยอ่ะไปต่อเลยนะคะตัวนี้โอเคแล้วก็ save โลดโอ้โหเนี่ยนะนี่เรามาอยู่ช่วงที่คุ้นเคยกันอีกแล้วนะคะต้องมีทุกด่านเลยแล้วก็ต้องมีทุกเกมเลยนะคะนั่นคือส่วนของอุจจาระโอเคว้าวอ้ายอุ๊ยได้ไหมเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยอีกแล้ว ชนขี้เลยมาเริ่มกันใหม่นะคะฮึบโอเคเฮ้ยยังอยู่เอ้ยนั่นแหละเฮ้ยมาเฮ้ยได้ มีความลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ฮู้โอเค ออกมาได้แล้วนะคะต่อไปเราต้องทำการกระโดดนะคะข้ามพรมนะคะทำไมพรมมันเป็นหยักๆแบบนี้ก็ไม่รู้โอเคไปรถเย้โอเคเรียบร้อยแล้วก็ออกไปเลยหุ้ยเราสามารถออกมาข้างนอกได้แล้วอุ้ยนี่มันข้างนอกที่เราส่องออกมานี่เลยด้านในนี้คือด่านแรกนะหรือว่าห้องแรกที่เรามานั่นเองนะคะจำได้เลยว่าซานตาคลอสนั่งอยู่ตรงนี้โอเคทุกคน <laughs> แล้วเราก็สามารถออกมาจากบ้านของซานตาคลอสได้แล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นมันยังมีต่อนะทุกคนอึ๊บเย้เฮ้ย อ่ะเอาใหม่นะทุกคนเราต้องมีความพยายามนะคะบึ๊บก็เน้นกระโดดตรงที่แบบว่าเป็นช่องว่างเยอะๆนะคะ อึ๊บแบบนี้ อึ๊บนั่นแหละหูได้อยู่แล้วก็ save เลยยังไม่จบนะทุกคนยังไม่จบตอนนี้เรายังไม่เห็นเส้นชัยนะคะ เราต้องมากระโดดข้ามอะไรเนี่ยถนนนะคะซึ่งถนนเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ถนนขาดนะโอเคเฮ้ยโอเคเย้ เย้เฮ้ยนี่คือเส้นชัยเหรอ snowman มันบอกว่าคุณได้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว นี่คือเส้นชัยของคุณโย ในที่สุดเราก็มาถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ save ก่อนเลยอันดับแรกนะคะ finish finish เย้จะบอกว่าเป็นด่าน obby ที่โอ้โหแบบจะพูดอะไรดีอะมีด่านใหม่ๆให้เราเล่นเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะสนุกมากเลยอะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันก่อนก็จะมีนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ บันไดเหาะได้นะคะนี่แบบนี้โอ้โหไต่ขึ้นไปแบบนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนนะคะเข้ามาเล่นในด่านคริสต์มาส obby นะหรือว่าซานตาคลอส obby ก็ถ้าเกิดใครนะคะชอบเล่นด่าน obby แบบนี้แล้วก็เป็นในธีมวันคริสต์มาสแล้วก็แนะนำแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวพี่นิวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปเล่นนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บนี่แบบว่าซานตาคลอสตัวใหญ่พังหลังคาลงไปเลยนะคะจะเห็นว่าหลังคาเนี่ยเป็นรูเลยนะถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วโอ้โหถึงแล้วเย่ เย่ เนี่ยเราถึงแล้วนะคะ และนี่คือซานตาคลอสตัวยักษ์ที่เราเห็นจากบนหลังคานี่คือหนวดซานตาคลอสนะคะโอ้โหดูดิแล้วเราก็มาดูหน้ามันใกล้ๆนะ <laughs> โอ้ย นี่คือหน้าซานตาคลอสนะโอ้ my god ช่างเป็นซานตาคลอสที่ตัวใหญ่มากกินอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มาก